ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวเด่นประจำสัปดาห์ ตรุษจีนใกล้เข้ามาถึง สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองป้องกันโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกร เทศกาลตรุษจีนใกล้เข้ามาถึง สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหนานโถจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ เตือนพี่น้องผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่และแรงงานต่างชาติ ห้ามนำหรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เนื้อสุกรจากต่างประเทศเข้ามาในไต้หวัน ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่เขียนชุนเหลียน สัมผัสบรรยากาศตรุษจีนไต้หวัน รัฐบาลเมืองจินเหมินจัดกิจกรรมเขียนชุนเหลียน ให้พี่น้องผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ได้รู้จักกับวัฒนธรรมประเพณีตรุษจีน ผสมผสานวัฒนธรรมของชาวไต้หวันและผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่เข้าด้วยกัน ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าร่วมงาน เทศกาลตรุษจีนชาวเวียดนามมีวัฒนธรรมประเพณีห่อบ๊ะจ่าง เพื่อให้ทุกท่านได้รู้จักกับวัฒนธรรมของชาวเวียดนามมากขึ้น สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองผงหู เชิญพี่น้องผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่เฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนก่อนล่วงหน้า หลวนซือฟงวิทยากรผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ชาวเวียดนาม แบ่งปันวัฒนธรรมประเพณีบ๊ะจ่างช่วงเทศกาลตรุษจีนของชาวเวียดนาม คอร์สภาษาจีนสำหรับนักศึกษาต่างชาติเปิดให้ลงทะเบียนแล้ววันนี้ สภาพแวดล้อมทางด้านการศึกษาในระดับอุดมศึกษาของไต้หวันมีความสมบูรณ์ ปัจจุบันมีนักศึกษาต่างชาติเดินทางมาเรียนที่ไต้หวันมากขึ้นเรื่อยๆ คณะกรรมการกิจการชาวจีนโพ้นทะเลแห่งสาธารณรัฐจีนไต้หวัน จัดชั้นภาษาจีนเยาวชน ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม